พบกับพี่รักอีกแล้วนะคะ คลิปนี้พี่รักนิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ วันนี้พี่รักจะมาพูดถึงเจ้าเทอร่านะคะ เทอร่ารุ่นนี้เป็นรุ่น VL นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะคะ เป็นสีดำนะคะของลูกค้า 1 ท่านนะคะพี่รักขออนุญาตลูกค้าแล้วนะคะ ว่าจะมารีวิวรถของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถที่พี่รักรีวิวนี้นะคะ มีชุดแต่งของอะไรที่พี่รักติดให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งของ Maximus นะคะพี่รักติดให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ ชุดแต่ง Maximus นะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์และเขียนคำว่า Maximus นะคะค่ะเทอร่าจะมีเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตรงไฟตัดหมอกตรงไฟตัดหมอกก็มีฝาครอบให้กับ ตัวรถด้วยนะคะ ตัดกับสีตัวรถอีกเหมือนกันนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ทีนี้ล้อนะคะล้อเทอร่าเป็นขอบ 18 อยู่แล้วนะคะล้อตัวนี้ก็มากับตัวรถนะคะ อย่างที่ลูกค้าทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จุดที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นตรงกันกระแทกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ พี่รักก็ติดให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ตรง บันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็จะมีชุดแต่งที่เขียนคำว่า Maximus เหมือนกันนะคะ สีดำ ค่ะ ทีนี้เรามาดูตรงเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับตรงนี้ของพี่รักนะคะ ก็ติดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เผื่อว่าลูกค้าเปิดประตูแล้วก็จะเป็นกันรอยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กันสาดนะคะ คิ้วกันสาดอันนี้พี่รักก็ติดให้กับลูกค้านะคะ ของนิสสันเลยนะคะ ฟิล์มรถของพี่รักทุกคันนะคะ จะเป็นเซรามิกไฮคูลนะคะ รับประกันทั้งหมด 7 ปีนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตรงฝาถังน้ำมันนะคะ พี่รักก็จะติดฝาครอบให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เป็นชุดโครเมียมนะคะ เขียนคำว่าเทอร่า ทีนี้เรามาดูด้านหลังตัวรถกันนะคะ ด้านหลังตัวรถตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะคะ เขียนคำว่า Maximus เหมือนกัน ตัดด้วยสีเทากับสีดำนะคะ ตรงข้างหลัง ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ข้างหลังเหมือนกันนะคะ ในตัวของเทอร่า ข้างบนก็จะเป็นสปอยเลอร์ข้างหลังนะคะ คือมาครบชุดเลย พี่รักก็ติดให้กับลูกค้าครบชุดไปเลยนะคะ ทีนี้พี่รักอยากจะฝากลูกค้าไว้นะคะว่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ในส่วนของรถเทอร่าของพี่รักนะคะ ก็สอบถามแคมเปญพี่รักได้นะคะ ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นิสสัน by รักนิสสันนะคะ หรือว่าที่นิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ ID Line ของพี่รักนะคะ 25562545 นะคะ เบอร์โทร 0817433842 นะคะ ขอแค่ลูกค้าทักมานะคะ พี่รักก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่รักด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ